ได้บ่พี่น้อง
เออมาเบิ่งนำกันนี่เอ้ยมันกินได้
ยัดใส่ได้เอานี่ขี้ออกแล้วบ่ต้องดึงเราไปดึงมองไม่อายเขา <laughs> ง่ายย่ายห้านี่คือเอียดนั่นคักเนาะ
อยากอายเฮ็ดหยัง อือแกอยากมาเนาะ
ดึงเอา อืมอยากให้เจ้าเห็นเนาะ
เออมันเป็นกินได้อยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง
กินได้บ่พี่น้องถามคนนี้
อ้าวมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องข้อยก็บ่เคยกินแล้วสิบ่ตายซะบ่
อืม อืม เอา
สิบ่ตายนำกันซะบ่สองคนนี่
บ่ตายดอกพุ่นน่ะดอกน้อยมันก็หลายได้ย่ายแต่ดอกใหญ่ๆมัน
มาพ่อได้ถุงน่ะ
อันนั้นน่ะน้อยนั่นเอา
ไปใจแท้
เอาไปใส่ของเจ้าตัวใส่ถุงเขียวข่อยหั่นน่ะค่อยไปก่อน <laughs> พอละลองดูพี่น้อง ถ้ากับมะโคนเราจะกินได้ว่ากินได้เด้อพี่น้อง ตกว่าพี่น้องบักน้ำบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อบักน้ำบักน้ำบักน้ำเบิ่นบักน้ำ น้ำเต่า มีหลายหน่วยอยู่เด้แต่ว่าจักเราอยู่ใส่เนี่ยวันนี้โอเค โอเคโอเคโอเค ฝนจะตกอย่าไปเชื่อดวงดาว แม่นบ่เศร้าสิว่าจังได ให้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  ให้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  รถก็จะตัดหญ้าเด้อพี่น้องเขาบอกเขาตัดหญ้าเด้อพี่น้อง <laughs> ขับรถสบายเลย เออมาดูคนตัดหญ้าพี่น้องรถตัดหญ้าไปแล้ว แล่นหะเอาไหมพี่น้องเดี๋ยวก็จะมาอีกรอบหนึ่งโน่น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  โอ้เขาจะเป็นวงกว้างเขาเขาก็จะจะตัดข้างนอกข้างนอกมาข้างในน่ะยายเออ เดี๋ยวตัดให้ถ่ายเอาแกสักรอบสองรอบก่อน ถ่ายเอาแกสักรอบสองรอบก่อนให้แกได้ โน่นไปถึงไหนแล้วล่ะไม่เห็นคนโน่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 นไปแล้ว รถตัดหญ้ารถตัดหญ้าพี่น้อง ของข่อยมันหน่อยนี่ยายน่ะคนมาเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นของข่อยเป็นหลักพันหนึ่งยาย ถ้าข่อยมาหลักหมื่นข่อยก็จะมวนอยู่ อันใดเงินยูทูบของเขาเนี่ย โอ้น่าละทายอยู่ไกลคน จังน้อยก็สิลงกันละพี่น้องใกล้น้อยคนร้อยเอ็ดว่าซั่นได้สามสิบห้านาทีก็สิลงก่อนนะพี่น้องมันอันนั้นเนี่ยมันนั่น แค่มันนอนด้วยสิขึ้นในนอนชั่วโมงบ่ ขึ้นบ้านคนโบราณ เขานึกว่าไอ้เจินไอ้เจินมันดูอยู่ในเฟซบุ๊กก็เยอะแยะเลยไอ้เจินน่ะ โอ้ยเขาจอดจะได้รอบหนึ่งเนาะยายเนาะมันรอบกว้างเนาะแต่เขาตัดเดี๋ยวก็แปลนที่ไหนน่ะก็แปลนมิ่งกิ้งนี่นั่น กางเกงลิงก็แตกกางเกงในก็แตก ไม่น่าแปลกกางเกงมันแตกจริงๆ เอาแกตัดลัดลงมานี่แกตัดไปทั่วที่ทั่วแดนเนี่ยแกไม่ได้ล้อมล้อมล้อมดิเออแกตัดไปทั่วที่ทั่วแดนเนี่ย เออ มาอีกแล้วมาอีกรอบหนึ่ง ยายเห็นจะมาถ่ายเอาเราดิ ถ่ายเอาหน่อยถ่ายเอาหน่อย แต่เขาจะไปอีกรอบหนึ่งเพราะมันก็หลายรอบอยู่เด้อ เดี๋ยวแล้วค่อยมาได้จะรอบหนึ่งแล้วนะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว ไปแล้ว ไปยายไปต่อปะ ไปต่อปะ